อั๋นภูวนาถสุดอาลัย ดารุณี นักแสดงไฮโซหญิงในวัย 74 ปีนับว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าในวงการสำหรับวันที่ 24 ธันวาคมอั๋นภูวนาถคุณผลินพิธีกรและดีเจชื่อดังได้มีการออกมาโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยกับการจากไปของนางดารุณีกฤตบุญญาลัยวัย 74 นักธุรกิจและนักแสดงหญิงโดยทางด้านคุณอ่านภูวนาถได้เขียนข้อความสุดอาลัยเอาไว้ว่ากราบลาส่งอาดาดารุณีกฤตบุญญาลัยณตรงนี้จากใจนะครับยังจำได้เสมอในวันที่อั๋นยังไม่มีใครรู้จักเลยแล้วต้องขึ้นเวทีร้องเพลงวันแรกผู้หญิงคนนี้เดินถืออกไม้ใช่มากๆมาให้อั๋นถึงที่หน้าเวทีโดยที่เรายังไม่ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการใดๆแล้วบอกว่า ชื่นชมทุกอย่างโดยเฉพาะความคิดของลูกตั้งแต่ในวันที่ยังไม่มีใครสนใจสิ่งที่อันคิดเลยด้วยซ้ำน้ำใจและกำลังใจล้นเหลือจากอาดามีมาให้อันเสมอแม้ในวันที่ตัวคุณอาเองอาจต้องการกำลังใจมากกว่าอันด้วยซ้ำจากวันวันที่ความคิดที่แตกต่างเคยเป็นเรื่องที่คนบางงอกลุ่มยังไม่พร้อมยอมรับอาดาคือผู้มาก่อนการคือผู้กล้าที่สอนอะไรหลายๆอย่างให้กับคนรอบข้างมากมายจะเก็บรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความคิดบวกของอาไว้ในความทรงจำครับกอดพี่ฝนน้ำนิ่ง และน้ำพุนะครับ